สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะมาสรุป สี่ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบตัดเชือกในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่สนามอาริอาเกะ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเกมในการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่นะครับ และผลการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ คู่แรกนะครับ เกาหลีใต้ทีมอันดับที่ สาม ของกลุ่ม เอ ลงสนามพบกับตุรกี ทีมอันดับที่ สาม ของกลุ่ม บี โดยในเกมนี้นะครับ ลุ้นกันยาวถึง ห้า เซตกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ว่าเป็นเกาหลีใต้นะครับ ที่เอาชนะไปได้อย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบสาม คิมยอนคองทำแต้มสูงสุดนะครับ ยี่สิบแปด คะแนน พาเกาหลีใต้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีนะครับ หลังจากที่เคยจบอันดับที่ สี่ เมื่อปี สองพันสิบสอง คู่ถัดมานะครับ เป็นสหรัฐอเมริกา เจ้าของเหรียญทองแดงเมื่อปี สองพันสิบหก ลงสนามพบกับคู่ปรับร่วมทวีปอย่างโดมินิกัน และเกมนี้ไม่มีปัญหานะครับ อเมริกาก็เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า อันเดียดูนะครับ ทำคะแนนสูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนมากที่สุดในเกมนี้ และทำให้สหรัฐอเมริกาผ่านเข้ารอบตัดเชือก เป็นสมัยที่ สี่ ติดต่อกันนับตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ คู่ที่ สาม เซอร์เบียนะครับ รองแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบหก โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะอิตาลีไปได้อย่างขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ บอสโควิดนะครับ ทำไป ยี่สิบสี่ คะแนน และทำให้เซอร์เบียยังอยู่ในเส้นทางลุ้นเหรียญทอง ซึ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ บราซิล แชมป์ในกลุ่ม เอ อดีตแชมป์ สองพันแปด และ สองพันสิบสอง ลงสนามพบกับรัสเซีย อันดับที่ สี่ ของกลุ่ม บี และเกมนี้บราซิลชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ บราซิลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้อีกครั้ง หลังจากที่อกหักจอดป้ายแค่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อในปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ สรุป ผลการแข่งขันนะครับ ก็มี สี่ ทีมที่เข้ารอบ รองชนะเลิศนะครับ ก็มี หนึ่ง บราซิล สอง เกาหลีใต้ สาม เซอร์เบีย และ สี่ สหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนทางด้านโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบรองชนะเลิศ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เซอร์เบียพบสหรัฐอเมริกา เวลา สิบเก้า นาฬิกา บราซิลพบเกาหลีใต้นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ